ช่วงเวลานับจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่านพบกับ
แน่นมากแม่ แน่นตึ๊บแน่นตึ๊บ
พบกับ
เอาไม่ลืมสิบแปดโวลต์อุ๊ย เขินกัน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Top Select Tool วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับสว่านแบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์ของ MAKITA รุ่น ดี เอช พี สี่ห้าสาม ตัวนี้นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ สาม แอมป์ สองก้อนแบบนี้ แล้วก็แท่นชาร์จ หนึ่ง อันนะคะ แบตเตอรี่ สาม แอมป์ของ MAKITA ตัวนี้สามารถใช้งานได้กับเครื่องมือแบตเตอรี่ของ MAKITA ที่เป็น สิบแปด โวลต์ทุกรุ่นเลยนะคะ แล้วก็ตัวแบตของเขาเนี่ยยังมีสถานะ บอกแบตนะคะว่าแบตเนี่ยอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ มีทั้งหมด สี่ ขีดนะคะ อุปกรณ์ในกล่องก็จะเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีเป็นคู่มือ การใช้งานนะคะ ทั้งของตัวสว่านแล้วก็ตัวแบต มีใบรับประกันจาก MAKITA นะคะ ตอนนี้รับประกันนานสูงสุดถึง หนึ่ง ปี แล้วก็จะมีแบนเนอร์ต่างๆนะคะ ที่บอกว่าสินค้าของ MAKITA นั้นมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวสว่านกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง รุ่น ดี เอช พี สี่ห้าสาม มีด้วยกันทั้งหมด สาม โหมดค่ะ หนึ่ง คือโหมดเจาะ สอง โหมดขัน ใช้พวกขันน็อตขันสกรูได้ทั้งขัน ขันเข้าและขันออก
น้องเป็นไรวะ
มันจะขันหรือมันจะไขเข้าใจปะ สอง โหมดขัน ตัวนี้จะเป็นพวกขันน็อตขันสกรูนะคะ ได้ทั้งขันเข้าแล้วก็ขันออก ส่วนโหมดที่สามที่เป็นรูปค้อนนี้นะคะ จะเป็นโหมดเจาะปูนเจาะกระแทกค่ะ speed ของเขานะคะ จะมีด้วยกันสอง speed เป็นหนึ่งกับสองแบบนี้ จะมีทั้งรอบจัดแล้วก็รอบช้านะคะ ซึ่งรอบจัดเนี่ยจะเอาไว้เจาะงานที่ต้องการใช้แรงบิดสูงค่อนข้างสูงนะคะ ส่วนรอบช้าเนี่ยก็จะเป็นการใช้งานปกตินะคะการปรับเดินหน้าถอยหลังนะคะ ก็จะใช้เป็นปุ่มนี้นะคะ นี่แล้วก็จะมีสามารถล็อกไม่ให้ตัวเครื่องเนี่ยมันทำงานเองได้ด้วยนะคะ แบบนี้ นี่นะคะ <laughs> เราลองไงเราลอง แล้วก็ตัวนี้นะคะสามารถเปลี่ยนดอกได้ง่ายนะคะ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมนะคะ ใช้เพียงแค่มือบิดเท่านั้นก็สามารถเปลี่ยนดอกได้เลยนะคะ สามารถเจาะได้ทั้งไม้ปูนแล้วก็อิฐนะคะ โดยที่จะสามารถเจาะไม้ได้หนาสุดถึง สามสิบหก มิล แล้วก็ถ้าเป็นปูน ไม่ใช่ไม้เหล็กอิฐ ไม้ <laughs> ปูนอิฐ ปูนกับอิฐมันอันเดียวกัน เขินกัน ตัวนี้สามารถเจาะได้ทั้งเจาะไม้ เจาะเหล็ก แล้วก็เจาะอิฐนะคะ ซึ่งการเจาะไม้จะเจาะได้หนาสุดถึง สามสิบหก มิล แล้วก็เหล็กกับอิฐจะสามารถเจาะได้สูงสุดถึง สิบสาม มิลค่ะ แต่ขอตินิดนึงนะคะ ให้มาเยอะขนาดนี้แล้วอ่ะ อยากได้อีกสักนิดนึงก็คือตัวนี้นะคะ มันไม่มีตัวฮุก ของสำหรับของ safety ของอุปกรณ์ safety ต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็เวลาใช้งานก็หาที่วางให้มันปลอดภัยกันด้วยนะคะ และเขายังมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมอีกทั้งหมด หนึ่งร้อยหนึ่ง ชิ้นด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า หนึ่งร้อยหนึ่ง ชิ้นอันนั้นมีอะไรบ้างค่ะ มาดูอุปกรณ์ที่เราบอกว่ามี หนึ่งร้อยหนึ่ง ชิ้นกันบ้างนะคะว่ามีอะไรบ้าง เริ่มต้นจากตัวนี้ก่อนเลยค่ะ ดอกสว่านนะคะ ทั้งหมด สาม อย่างทั้งเจาะไม้เจาะเหล็กแล้วก็เจาะปูน รวมถึงมีดอกใบพายด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นไขควงนะคะ ที่เอาไว้ใช้สำหรับดอกไขควงพวกนี้นะคะ ซึ่งดอกไขควงเนี่ยจะมาด้วยกันถึง ห้าสิบ ดอกนะคะ เป็นดอกตัวสั้น ยี่สิบ ดอก แล้วก็ดอกตัวยาว สามสิบ ดอกค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวบล็อกนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าเซตนี้นะคะ ถือว่าเป็นการแถมตัวบล็อกที่เยอะที่สุดเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวสำหรับเจาะไม้หรือว่าเจาะท่อ พี วี ซี นั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ คุ้มกันไหมเอ่ย แต่สำหรับฝ้ายฝ้ายว่ามันคุ้มมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งพี่ช่างมืออาชีพหรือว่าพี่ช่างมือใหม่นะคะ เพราะว่าตัวนี้อย่างที่บอกว่าให้แบต สาม แอมป์มาถึง สอง ก้อนด้วยกัน แล้วก็ยังมาพร้อมกับแท่นชาร์จที่มีเทคโนเทค <laughs> ลิ้นเป็นอะไรภาษาไหลได้ เทคโนโลยี
เทคโนโลยี
แล้วก็ยังมีแท่นชาร์จนะคะ ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่สามารถชาร์จได้เร็วขึ้น ถือว่าคุ้มค่ะ สำหรับพี่ๆช่างท่านใดที่อยากทราบราคาตัวนี้ว่าราคาเท่าไหร่หรือสินค้าตัวอื่นนะคะ มีตัวไหนที่น่าสนใจบ้าง เข้าไปกดไลค์กดติดตามได้ที่เพจ Facebook Top Select Tool นะคะ แล้วก็ยังมีช่องทางการติดตามพวกเราอีกหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น TikTok Top Select Tool YouTube Top Select Tool นะคะ Shopee Lazada ยังไงฝากกดติดตามแล้วก็เข้าไปกดสั่งซื้อกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ